สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอธิบายเรื่องสวนของเรากันนะคะ ว่าตรงนี้เราเติมหญ้าเทียมลงไปแล้ว เติมหนวดปลาดุกลงไปด้วยค่ะ
ไหนคะไหนอันไหนคือปลาดุกคะลูก
one two three four
เรียกว่าอะไรหนวดปลาดุกหนวดปลาดุกลูกอืมโอเค
และนี่ก็แสงเพชรแสงพลอย
โอเคครับ
อันนี้เราย้ายที่มาค่ะ
อืมแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะลูก
แล้วก็ต้นทานตะวันจิ๋วจะมีดอกค่ะ
อ๋อตรงไหนลูกตรงไหนเรียกดอกเหรอชี้เหรอ
ตรงนี้ค่ะดอกนี้
อ๋ออือฮึ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีดอกค่ะ อันนี้เป็นต้นกระบองเพชรนะคะ
ครับอันนี้ของใครกระบองเพชรของใครคะ
ของมีทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อของมิอะไรคะมิลินเหรอ
มิลินค่ะ
ครับลูกอืมแล้วหนูชอบต้นไหนเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
ชอบทุกต้นเลยค่ะ
ว้า วอืมจริงๆด้วยจะมีดอกจริงๆด้วยนี่นะว้าว
แล้วนี่ค่ะ ฟ้าประดิษฐ์ออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูสิคะ
อืม
ออกดอกเก่งมากเลยค่ะ
ดอกสีอะไรเนี่ยคะลูก
ดอกสีฟ้าม่วง ม่วงค่ะ แล้วก็อันนี้ต้นใหม่ค่ะ
อืม
ต้นใหม่ ต้นใหม่
เรียกต้นอะไรหรือเปล่าคะลูกต้นอะไรสัง
แล้วก็นี่ก็แสงเพชรแสงพลอยค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ แล้วก็ อันนี้คือสับปะรดสีนี่ค่ะ สับปะรดสีผู้ด่างแล้วก็ท่าทางท่าทางฮอลลี่ฮอกตายแล้วนะคะ
อันไหนฮอลลี่ฮอกของหนูคะลูก
นี่ค่ะ แต่อันนู้นแข็งแรงมากค่ะ
อืม
แล้วที่ไม่มีดินอะไรเลยก็คือต้นผีเสื้อค่ะ
อ๋อโอเค
ว่าต้นผีเสื้อมันตายแล้วค่ะ
อืมโอเคค่ะอ่าวันนี้ยังไงนะคะ
สำหรับคลิปวันนี้จบแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องเสียใจ แต่ว่าเรายังมาเรายังมีคลิปอื่นมาลงอีก บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ